สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ เรากลับมาพบกันวันนี้ เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่ ล้มป่วยไม่สบายกันไป ใช้เวลานานพอสมควร ตอนนี้ก็ สภาพร่างกายดีขึ้นมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยวันนี้พอที่จะจับหยิบอะไรได้ ก็เลยมาทำคลิปแรกของปีนี้ วันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญ งานกุศล เป็นงานอุปสมบท นะครับของ คุณแม่สายฝนแดงก่ำนะซึ่งได้บวชลูกชาย นะตอนนี้ก็คือพระนิรันดร์นะฮะ บวชอยู่ที่วัดหนองเสือ ฉะนั้นเรื่องของประเพณีการบวช นั้นเป็นหน้าที่ และเป็นสิ่งที่ต้องกระทำโดยเฉพาะ เกิดมาเป็นลูกผู้ชายครั้งหนึ่งเนี่ย นะมันก็ต้องมีการทดแทนบุญคุณ พ่อแม่ โดยการบวช นะเพื่อที่จะนะให้พ่อแม่เนี่ย ได้เห็นชายผ้าเหลืองนะครับ และก็งานบุญวันนี้งานประเพณีวันนี้ ผม ได้ เก็บนะครับบรรยากาศเก่าๆของเมื่อวันที่หกและเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้ นะซึ่ง ทาง คุณแม่สายฝน เขาก็ได้มีการจัดงานอุปสมบท นะพระนิรันดร์ เรียบร้อย นะครับได้เห็นชายผ้าเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ ว่างานบวชครั้งนี้เนี่ย ของเขา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอ พี่ขอลาน้องนาวังใจไม้ปอง ผมผ้าไตร ปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนม พี่เป็นชาวไทยมั่นใน ธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมมาพอ พรรษา แก้วตาคงสมนะคงได้ร่วมพิรม ว่าครองรักกัน อันบวชหัวใจ ไม่วายคิดยิ้มรับสักนิดนะเกลียวรักก็จะได้มัน ถึงพี่จากไกลนะแต่หัวใจผูกพันเด้อจากแจ่มจันทร์นะก็เพียงกายน้องจงรักจริงนะเหมือนดังวาจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่า กันไว้ ว่ารักพี่
นั่นคือบรรยากาศที่ พ่อแม่ ภูมิใจมากนะครับ ที่ได้เห็น ชายผ้าเหลืองของลูกชาย ฉะนั้นการบวช นะของลูกผู้ชายแต่ละครั้งเนี่ย มีความสำคัญยิ่งนะครับ นะก็ทำให้ ญาติครอบครัว โดยเฉพาะพ่อแม่ มีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถึงเวลา ถ้าเราอายุ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป นะก็ ทำภาระหน้าที่ของเราในเบื้องต้นให้เรียบร้อย แล้วก็หาช่วงเวลา นะที่จะ อุปสมบทบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับ จะฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ นะก็สำหรับ หลายๆครอบครัว และโดยเฉพาะ ผู้ที่มีลูกชาย สิ่งที่เราต้องกระทำ ที่สำคัญที่สุดที่สุดในชีวิตของเราคือเรื่องของการบวชทดแทนบุญคุณ พ่อแม่นะครับ เอาละก็ นี่ก็ถือว่าเป็น บันทึก นะครับ ภาพสำคัญของ ครอบครัวแดงกล่ำนะกับพระนิรันดร์แซ่ตันนะครับหรือเอ่อพระไอซ์ นะครับก็ทางญาติ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มาร่วมงาน อุปสมบทในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทางรายการของเราก็ขออนุโมทนา นะครับให้กับ ผู้ที่มาร่วมงานบุญครั้งนี้ จงประสบความสำเร็จ ทุกๆท่านนะครับ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอ พี่ขอลาน้องนาวังใจไม่ปอง ผมผ้าไตร ปฏิบัติแบบองค์ ประสงค์ไทย ก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนม พี่เป็นชาวไทยมั่นใน ธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมมาพอ พรรษา แก้วตาคงสมนะคงได้ร่วมพิรม ว่าครองรักกัน อันบวชหัวใจ ไม่ไหวคิดยิ้มรับสักนิดนะเกลียวรักก็จะได้มัน ถึงพี่จากไกลนะแต่หัวใจผูกพันเด้อจากแจ่มจันทร์นะก็เพียงกายน้องจงรักจริงนะเหมือนดังวาจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่า